โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเชงแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเรามีอีกคนมาด้วย ถ้วยร้อนเจ้าเก่า
มันเพิ่มเติมตรงไหนมันถ้วยเดิมนะ
ถ้วยใหม่ถ้วยเดิมไปแล้วลาก่อน ยังมีมาให้อยู่เลยอันนี้ยังมีมาให้อยู่เลย
โอ้ย อันนี้ ไม่เป็นไรเราไม่ใช้นะครับเราใช้แค่ถุงร้อน
จะบอกว่าเราจะกลับมาทำซีรีส์ถ้วยร้อนเหมือนเดิมพอครั้งที่แล้วเราทำแพนเค้กไปใช่ไหมได้คอมเมนต์อันนี้มาเพียบเลย พี่คะทำไข่ดาวบ้างจัดไปมันเป็นเมนู basic
มันเป็นเมนูที่เรียบง่ายมากนะ
ใช่เวลาหิวแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็น่ะ
ยังบางทีแพนเค้กยังต้องออกไปหาแบบแป้งแพนเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไข่ดาวนี่คือทุกบ้านน่าจะมี
มีติดครัว
ใช่ครับ
มาลองกันดูสิว่าถ้วยร้อนจะทอดไข่ดาวได้กี่ฟอง
ไปเลยครับ
ไปดู ไปจ้ะ มาวันนี้เราจะให้บอยรับหน้าที่แกต้องทำได้ล็อกมันแค่ทอดไข่
มันง่ายมากนะครับทุกคนเรา
ใช
มั่น่ใจว่าเราทำได้แน่นอนนะครับการทอดไข่เนี่ยไม่น่าจะยากเกินไป
แต่เดี๋ยวเช้งอาจจะช่วยตอกไข่ให้เพื่อความสะดวกรวดเร็วโอเคมา
อ่ะก่อนอื่นนี่ก่อนไหม
ตอกไข่ก่อน
อ่ะในระหว่างที่เช้งตอกไข่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปในถุงทำความร้อนนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเขาก็จะแบบว่า เห็นไหมมาแล้ว
มาแล้ว
มันเร็วจังวะ
ใส่น้ำเยอะหน่อยโอเค
โอเค
วางไป ระวังร้อนมือนะครับ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือน้ำมัน
ทำไมเขาลอยขึ้นมา
ก็น้ำมึงเยอะเกินไปไงเล่า
มันง่ายมากนะครับทุกคนเอาตุ๊กเทออกไหมเนี่ย
ใช่ โอ้ my god
Oh my god
อีบอย
Oh my god
เทน้ำมันลงไป
ไปน้ำมันนะครับ
แล้วก็กลิ้งให้ทั่วถึงนิดนึง
กิ้งเขาหน่อย
แล้วก็ไข่ลงไป
เอาสรุปเช้งทำเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยไข่แตกฉันเสียใจไม่เป็นไรฟองแรก
แล้วเราก็จะจับเวลาเหมือนเดิมครับนี่1 2 3ปึ๊บ
โอ้
แล้วก็ปิดฝาด้วย
แกแอบดูนะควันมันขโมง
สนิคพีค
เฮ้ยมันไข่ลวกแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วเอาแบบไข่ดาวแบบยังเป็นยางมะตูมอยู่นิดนึงแล้วกันอร่อย
ใช่ใช่ใช่ไข่ดาวยางมะตอยเราชอบมากเลย
จะไปลาดถนนละ
ยางมะตูม
<laughs> มาตุ้ม
ยางมะตูม
สุกแล้วฟองแรกสุกเกินไปด้วยดูดิ
อ้าวไม่เป็นยางมะตอยแล้วอ่ะเช้งไม่เป็นไร
เอ้าไข่ขาด
ได้แล้วหนึ่งไปเลยครับต่อไปอีกสองนะครับ
ชิ้นส่วนของน้อง ชิ้นส่วน
ครับ ไปตามด้วยไปตามลูกพี่ด้วยอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไป มีชิ้นส่วนของเก่าอยู่ไม่เป็นไรมรดกตกทอด นี
ไปเลย
่
จะบอกว่าฟองแรกเนี่ยใช้เวลาผ่านไปประมาณแค่6 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
เฮ้ยถ้างั้นอาจจะเกิน4ฟองก็ได้นะเราเตรียมไข่มาเผื่อ4ฟอง
นี่อาจจะ
<laughs> แล้ว
ไป
หาไข่มาเพิ่ม โค้ชคะ เอาน้องออกมาไม่ได้ค่ะ คุณน้องอ่ะสุกค่ะ แต่น้องขัดขืน
อันนี้เป็นไข่ scramble แล้วกันนะครับ
<laughs> นี่ไข่ดาวอะไร ไข่ขาวไข่แดงอย่างเงี้ย เยี่ยม
คืออะไรวะ
ประกอบร่างน้องก่อนนะ นี่เฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์เบอร์2ป่ะวะแพนเค้กเบอร์2แม่งก็แตกตัว
เออว่ะ
ทำไมน้องแตก
อันที่สองเอามาเป็นข้าวแกงนะครับ
ไม่เป็นไร เราจะ
เร่งมือต่อไปนะครับฟองต่อไปครับ
ไปต่อเรานับจำนวนเราไม่ซีเรียสกับหน้าตาก็เท่าไหร่
โอเคครับ
ไป3เจิญ ฟองที่3
สวัสดีครับฟองที่สามนะครับ
ครั้งนี้เราจะลองใช้คนนี้ดูแต่คือแบบว่ามันใหญ่ไงเฮ้ยแต่อาจจะได้นะขึ้นมา ร่วมมือกับแม่หน่อยแตกแน่เลยใคร ไอ้ยา
โอเคได้ 3ฟองแล้ว
ไปต่อ ฟองที่4ฮึบ ไป
Eventually.
อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันไม่ฟู่ฟ้าแล้วนะคะ
ตอนนี้ประมาณ27นาทีนะครับ
มาดูกันว่าจะสุกไหม1 2
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
พอได้พอได้
ทีนี้ต้องมาลุ้นแล้วว่าชิงจะเอามันออกมาเป็นไข่ดาวหรือออกมาเป็น
ไข่ลวกนะครับอันนี้
ไข่ลวกอันนี้แบบเป็นไข่ลวกไปแล้วเฮ้ยขอบได้แล้วใครชอบแบบไข่แดงยังเป็นน้ำอ่ะใช่เลยเดี๋ยวขอหาทางออกมาแป๊บไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเชงว่าอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วเพราะไม่ร้อนหยิบออกมาเลยแล้วกัน
มันเริ่มไม่ร้อนมือแล้วใช่ไหม
ใช่มันหมดความร้อนแล้วนี่จริงๆเขาก็ยังมีน้ำอยู่นะเห็นนะแต่ว่าความร้อนเขาหมดแล้วนะคะ
เห็นคนดูบางคนนะครับบอกว่าเติมน้ำลงไปใหม่มันจะร้อนใหม่
อ่ะลอง
ลอง
มีคนดูบอกว่าถ้าเติมน้ำเข้าไปเพิ่มมันจะร้อนอีก ร้อนไหมลูก
เฮ้ยมันก็เหมือนจะฟูฟ้าขึ้นมานิดนึงนะ
เนี่ย มันมีฟู่ๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ใครมีความรู้บอกหน่อยนะคะว่ามันสามารถใช้ซ้ำได้ไหมอ่ะ
คืออันนี้เราใส่น้ำเข้าไปเพิ่มเหมือนมันจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมทุกคน
ตอนนี้เหมือนตดน้องตด
แต่ว่าตอนแรกมันฟูกว่านี้เยอะถ้าเทียบกับตอนแรกนะ
ใช่ตอนแรกนี่พอโดนน้ำปุ๊บแบบโอ้โหเดือดเลยแต่อันนี้แบบมันก็อุ่นๆเหมือนเดิมนั่นแหละใครมีความรู้ว่ามันใช้ได้กี่รอบก็พิมพ์บอกได้นะคะอันนี้เนี่ยเราขอหาทางเอาเขาออกมาสวยๆกัน
และแล้วเราก็ได้ไข่ดาวทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นกึ่งสุกกึ่งดิบ รุ่นยางมะตูม และก็รุ่นที่สุก 100% นะครับ อันนี้เป็นรุ่นตกพื้นนะครับ โดนเหยียบไปหนึ่งที
หล่น
ก็อยากให้คนดูนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินไข่ดาวแบบไหนนะครับ ทีมไหน
ทีมไหนระหว่างทีมหนึ่งไข่แดงเนี่ยยังดิบมากๆทีมสอง
เป็นยางมะตูม
หรือทีมสามก็คือไข่ดาวสุกแบบสุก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 ทุกคนทีมไหนคะ
ครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ด้านล่างได้นะครับ
ส่วนเช้งอ่ะเช้งพูดเลยเช้งทีมหนึ่งนะเช้งชอบกินแบบไข่แดงยังเป็นน้ำอ่ะ
นี่ใช่ไหม สำหรับร็อคชอบเป็นแบบ นี่เป็นยางมะตอยนี่ครับ
เอาแบบสุกขึ้นมาอีกหน่อยนึงใช่ไหม่แปลว่าเราเป็นทีมชอบกินไข่แดงดิบกันนะ
ใช
ไปมานั่งกินกันดีกว่า
มาเรามากินผลงานของเรากันดีกว่าครับ นี่มีทุกซอสเท่าที่จะหามาได้อยู่ในครัวนะครับ
ถึงแม้ขวดมันจะใหญ่ไปไหนก็ตาม
ไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่มีความทั่วเลยนะครับ นี่ตามด้วยซอสมะเขือเทศ มายองเนส อันนี้ลองอันที่แบบสุกที่สุดก่อนนะครับ กินกันทุกคน นี่
ยำ กินได้สบายใจไม่มีปัญหา
จริงๆอ่ะคือเรารู้สึกว่าถ้วยร้อนเนี่ยมันมีค่ามากที่สุดตอนไหนรู้ป่ะ
ตอนไหน
วันนั้นเกิดเหตุการณ์กับที่ซอยบ้านเราทุกคน
หม้อแปลงระเบิด
ไฟดับ ดับ ดับ ไฟดับทุกคน ดับไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ ดีนะว่าตอนนั้นเราทานข้าวไปแล้ว
โชคดีที่เรากินข้าวไปแล้ว แล้วก็โชคดีที่ตัดต่องานก็เสร็จแล้ว
ใช่
ปิดคอมไปแล้วหม้อแปลงบ้านระเบิดตุ้มตุ้มไฟดับทั้งแถว
ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้กินข้าวเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือนี่เลยนะถ้วยร้อนเนี่ย
ถ้วยร้อนใช่
แล้วก็มาสามารถอย่างน้อยก็ทอดไข่ได้แล้ว4ฟองนะครับ เยี่ยมมาก
หลังจากที่เราทำมาได้2คลิป ฟันธงเลยว่ามันไม่ได้ทำได้แค่ต้มมาม่า มันสามารถประกอบอาหารอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ ก็อย่าลืมนะทุกคน ถ้าอยากเห็นเราลองทำอะไรกับถ้วยร้อนอีก ทำอาหารอะไรนะครับ
เม้น
สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มได้
อยากให้ลองทำอะไรอีกก็พิมพ์มานะคะ
นะ ใช่
แต่บางคนแบบบอกว่าเอาไปทำกับข้าวเลยกลัวมันจะไม่สุกเกินไปนะคะ
บางคนบอกผัดกะเพราอะไรก็คิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับ
เพราะว่าหมูเนี่ยมันสุกนานกว่านะคะ
ไม่เป็นไร ลองคอมเมนต์เข้ามาดู อันไหนที่เราคิดว่าน่าจะทำได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำไปพร้อมๆกับคุณผู้ดูให้ได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ สำหรับการทอดไข่4ฟองสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าขอมานั่งกินไข่ก่อน
ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย วิเฮล
วิ มันเป็นเมนูที่กินยังไงก็ไม่เบื่อไอ้ไข่ดาวเนี่ย กินได้เรื่อยๆมากินอะไรตอนนี้
ลืม
<laughs> หมดแล้วเนี่ย ออริกาโน่มาช้าไปไหม
มาใช้ดีกว่าไม่มา